เรื่องนี้ไปดูภัยซ้อนซ่อนเงื่อนที่ผู้หญิงมีแต่เสียกับเสีย
ครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผู้ชายเนี่ยทำท่ามาติดพันผู้หญิง
สองนางเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันกำลังเป็นห่วงเป็นใยกันมากเลยครับห่วงเรื่องอะไรไปดูครับ
นี่ฉันได้ข่าวว่าไอ้เบนซ์มันมาติดพันแกเหรอ
เออ
แกต้องระวังตัวให้ดีเลยนะ ฉันเตือนแกด้วยความหวังดี มันเนี่ยไม่หวังดีกับแกแน่นอน มันต้องฟันแกแล้วทิ้งแน่ๆ ขนาดฉันเนี่ยนะ หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยมันยังไม่เอาเลย แล้วมันจะไปเอาหน้าเฮือกๆอย่างแกได้ไง
เออเออเดี๋ยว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 นี่นี่แก
เฮ้ย
เตือนฉันหรือด่าฉันเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เตือน ฉันไม่ได้ด่าแกเลย ฉันก็แค่แปลกใจนะ ว่ามันอะไปเอาหน้าเฮือกๆอย่างแกได้ยังไงมันต้องฟันแล้วทิ้งแน่ๆ
โอ้โห อืม
เตือนใช่ไหม
ย้ำย้ำมีย้ำ แล้ววันหนึ่งเรื่องก็เกิดจริงๆครับ
แก มันชวนฉันมากินเหล้าสองต่อสองเนี่ย
นั่นไงผู้ชายมันนัดมาแล้ว
นี่มันต้องหลอกแกไปมอมเหล้าแน่ๆเลยอะนี่ถ้าเกิดแกเมานะ มันก็ต้องหลอกฟันแกแน่ๆเลยอะไม่เชื่อนะแก
เอาแล้วไงตามเพื่อนบอกเลยงั้นระวังนะเป็นสาวเป็นนางยังไงก็ต้องระวัง
ชนแก้วจ้ะ
ค่ะ
โอ้โหนั่นนั่นเอาละเอาละ
โทรศัพท์รับโทรศัพท์ค่ะ อ่ะรับเลยจ้า
ฮัลโหลแก เป็นยังไงบ้าง เมาหรือยัง
ไม่เมาเลยว่ะคอฉันน่ะแข็งแข็งอย่างกระคังดังง่างง่างเลยอะทำยังไงก็ไม่เมาว่ะ
นั่น
เอาอย่างนี้ แกแกล้งเมาไปเลย จะได้รู้เจตนามัน ถ้าเกิดมันทำอะไรแกเนี่ยนะ แกก็ร้องดังๆเลยนะเว้ย
เหรอเหรอเหรอเออโอเคโอเค
โอเคได้เรื่องพิสูจน์แบบนี้เราจะได้รู้ว่ามันมายังไง
อืม โอ้ย อืม เหมือนเหมือนเมาเลยอะค่ะเอาไม่ไหวแล้ว
มาดูกันเลย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงแกล้งเมาละเมาละมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยจริงซะละมั้งมันมอมเหล้าหลอกฟันแน่เลย
อุ้ย มันแตะขาแล้วอะ ไล่ไล่ขึ้นมาแล้ว ไล่ขึ้นมา
เอาแล้ว
ถึงเข็มขัดแล้วอะเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวมันต้องปลดกางเกงแน่นอนเลยอะเดี๋ยวพอมันปลดปุ๊บเราก็จะร้องทันทีเดี๋ยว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  มันมันมันจะต้องปลดกางเกงแต่ทำไมมันยังไม่ปลดวะ
มันปลดกุญแจรถแกไปไงมันเอากระเป๋าตังค์แกไปด้วย มันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วไปมอเตอร์ไซค์แล้ว
เมื่อไหร่จะปลดสักทีวะ
มันไม่ปลดหรอกมันสตาร์ทรถแล้ว
ฮะ เสียงนี้
มันขโมยรถแกไปแล้วเฮ้ยมันไม่ได้หลอกจะเอาตัวแกมันจะเอารถแกว่ะเออเวรกรรมสรุปได้ใจความว่ามันมอมจริงครับมันหลอกจริงแต่ไม่ได้หลอกจะเอาตัวแกหลอกเอารถแกว่ะ
ฮัลโหลแก เป็นยังไงบ้าง ร้องทันไหม
ไม่ทัน
ฮะ นี่นี่แกโดนมันข่มขืนเรียบร้อยไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ข่มขืนแต่มันเอามอไซค์กับกระเป๋าสตางค์ฉันไปแล้วนู่นนะ
เออ
มันเอาไปแล้วอ่ะ
เออนะอย่างน้อยตัวเราก็ปลอดภัยเห็นไหมเกิดมาไม่สวยก็ดีงี้แหละมีหน้าเป็นอาวุธเสียทรัพย์ไม่เสียตัวดีจะตายเนอะ
มากินเลี้ยงวันเกิดที่ห้องผู้หญิงก็ว่าผู้หญิงก็ปรึกษากับเพื่อนสองคนอ่ะปรึกษากันก็ระวังตัวเหมือนกันอีกคนนึงก็แนะนำว่ากลัวว่าเขาจะมามอมเหล้าอะไรเงี้ยผู้หญิงเนี่ยกินยังไงก็ไม่เมาเพื่อนก็เลยแนะนำบอกว่าเออลองแกล้งเมาดูดูว่าผู้ชายมันจะทำอะไรหรือเปล่าผู้หญิงก็แกล้งเมาท่านอนเหมือนคนเมาอ่ะไม่ข่มขืนแต่ว่าไปหยิบแจมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขโมยมอเตอร์ไซค์หนีไป
เพิ่งรู้ว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก นอกจากระวังจะเสียตัวฟรีๆแล้ว ยังจะต้องเสียทรัพย์ฟรีๆด้วย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องแค่จะมาขโมยมอเตอร์ไซค์